เราเป็นพรรคการเมืองที่มีผลงานเป็นรูปธรรมมากที่สุด และต้องเผชิญชะตากรรมทางการเมืองสาหัสที่สุดค่ะ พรรคนี้โดนรัฐประหารมาแล้วสองครั้ง ถูกยุบพรรคไปแล้วสองพรรค กรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์เกือบสองร้อยคน ปลดนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งถึงหกคน โดยที่ผู้ที่ก่อรัฐประหารไม่ต้องคดี แต่ผู้ก่อตั้งพรรคนี้ถูกจองจำ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเองถูกกระทำให้เป็นฝ่ายค้าน ดอกเตอร์ทักษิณผู้ก่อตั้งพรรคอยู่ในเรือนจำ โดยคดีที่ตั้งต้นโดยอำนาจรัฐประหาร มีคำพูดค่ะ ที่เขาบอกกันว่าพรรคเพื่อไทยมาถึงทางตัน พรรคเพื่อไทยตายแน่นอน พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์แน่นอน ดิฉันไม่เคยเชื่ออย่างนั้นเลย เพราะถ้าพรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์ไปนานแล้วค่ะ